สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือดอกข่าเนาะ นี่ต้นข่า อันนี้คือดอกข่า ดอกข่าที่มันสามารถเอาไปใส่แกงใส่ผัดป่าต่างๆได้เนาะ แต่อันนี้มันแก่ละ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เพิ่งเห็น มันมีเมล็ดนะคุณนี่ เมล็ดก็จะออกคล้ายๆเหมือน คล้ายๆตำลึงอะ แต่มันไม่มีเมือกอะ เนี่ยเมล็ดมัน เอ๊ะ มันจะสามารถเพาะเป็นหน่อออกมาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ว่ามันจะสามารถปลูกได้ไหม จะทดลองดูเนาะ ไม่เคยพบเจอเหมือนกัน ทั่วๆไปเขาก็จะเอาแง่งมันไปปลูกเนาะ หน่อข่าเขาจะเอาแง่งมันไปปลูก แต่อันนี้เป็นเมล็ดอะ ลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ